วันเสาร์นะคะก็อากาศมืดครึ้มมาก เราก็ออกมาวิ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยง วิ่งข้างนอกก็ยังคงมี รังสี UV นะคะ เดี๋ยว เป็นมะเร็ง <laughs> เดี๋ยวว่าจะวิ่งไปที่ไทเกอร์นะคะ จะไปวิ่งลู่แทน Tiger Muay Thai Day 5 ก็เนื่องจากว่ามันไม่มีเครื่อง treadmill นะคะ เราก็เลยมาทำการ rowing แทนนะคะ โดยการแย่งเด็กน้อยนะคะ <laughs> มาขอเด็กน้อยบอกว่าขอเล่นบ้าง <laughs> อยากจะออกกำลังกายนะคะ ก็เลยมา rowing แทน นี่เด็กน้อยกำลังรอพัดลมเย็นๆอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราวิ่งต่อกันนะคะ พัดลมก่อน
Extreme Couture. So it's a huge asset, going to train, and she knows the style and helps out.
ค่ะก็หลังจากที่ rowing เสร็จแล้วนะคะ หรือว่าการพายเรือนะคะ เราก็มาทานอาหารมื้อแรกนะคะ ตอนเวลา บ่ายโมงตรง ค่ะอาหารของเรานะคะ ก็คือ ราดหน้ากุ้งอีกแล้ว เมื่อวานทานไปแล้วติดใจนะคะ วันนี้ก็เลยอยากทานอีก แล้วมัน ชอบเพราะว่ามันปรุงเองได้ด้วยไง แล้วจะใส่ความเผ็ดเท่าไหนก็ได้ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วก็ ขอกินเต็มที่นิดนึงวันนี้ นอกจากร้านหน้าเราก็ขอแอบกินพิซซ่านิดนึง น่ากินมากเลย ชีสเยิ้มๆโอ้โหตู้หู วันนี้ก็ซ้อมแค่นี้พอแล้ว <laughs> แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้วันหยุดแล้วเดี๋ยววันจันทร์กลับมาใหม่กับ น่าจะเป็นมวยไทยและสแปริงเหรอ ไม่แน่ใจแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ อันนี้นะคะ อาหารรอบบ่ายของเราส้มตำปูปลาร้า และมีต้มแซ่บนะคะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนแล้วก็ข้าวหมูย่างมันๆ โอ้โห คลีนมากๆ ไม่อยู่ใต้นะคะ ก็ยัง ห่างจากอาหาร อีสานไปไม่ได้ ส้มตำของโปรดของเรา ไปกินก่อนนะคะ ร้านนี้ อาหารเย็นวันนี้นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ ก็มากินร้านเดิมนะคะ ครั้งที่แล้วเป็นหมูตุ๋นครั้งนี้เป็นไก่แทน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะกับ Day 5 นะคะ Tiger Muay Thai แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย